คือเขาเรียกว่าโปรพิเศษ ต้องต้องอันนี้แล้วแหละร้อยคอยห้าที กระตุกเสร็จไปห้องน้ำ แต่ตอนนี้คือกระตุกจริงแหละ กระตุกแล้ว เฮโยเฮโย เฮโย ชายังเฮโย กระตุกจริงด้วยอ่ะทุกคน เอาไงพี่โดนแค่ร้อยคอยเองร้อยคอยห้าที ทุกคนเห็นด้วยกันหนูไหมโปรวิดพื้นหงายท้องมันต้องสักร้อยคอยห้าที มันเป็นโปรพิเศษ ปกติทุกคนฮะเสร็จก็ต้องไปห้องน้ำ ใช่ต้องไปล้างเนื้อล้างตัว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับที่หลังครับ เพิ่งเห็นยอดว่า หนึ่งเค ขอบคุณนะครับ คือเพลงกระตุกอะล่าสุด ฟังเพลงอะไรดี ไปขอบคุณที่แชร์นะคะพี่หนุ่มน้อย ขอบคุณสำนักจิ้งจอกครับออกกำลังกายเสร็จไงต่อจอ number one สวัสดีค่ะ เหงื่อแตกต้องแบบน้ำอ๋อเหงื่ออ๋อ ไปติดห้องไหนมาปะเนี่ยเหงื่อแตกต้องอาบน้ำเนี่ย ไปติดอะไรเหงื่อแตกอาบน้ำมาปะเนี่ย ห้องอื่นลื่นนะห้องหนูไม่ลื่นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวช่วยให้ห้องมันลื่นๆ ต้องหาตัวช่วยแล้ว อืมอืมอืม พี่ยงยุทธทำอะไรอยู่ ได้ดีอีกรอบค่ะพี่หนุ่มน้อยเหงื่ออย่างเดียวใช่ไหม ของเท่าอะไรวะขอขอท่าจับสาก อะไรเนี่ย นี่ไงจับสากก็คือตำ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  เกลียดว่ะเกลียด ถ้าตำต้มตำป๊อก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  คิดดีไม่ได้เลยอ่ะคิดดีไม่ได้เลย คิดดีไม่ได้เลยกู พี่เจขำอะไรพี่เจเมื่อไหร่จะมาเปย์หนูอ่ะหนูรอพี่เจอยู่นะ งอนแล้วไม่คุยพี่เจแล้วพี่เจไม่เปย์หนู งอนงอนมาก ไป อี ดี เอ็ม ไปก่อนก็ได้มั้งหรือไงสวัสดีค่ะพี่เพชร ใช่ถ้าตำส้มตำจริงๆใช่ไหมถ้าตำส้มตำไงเดี๋ยวไปเอาสากมาให้มาโชว์เลยตำส้มตำ <laughs> ตำส้มตำไง ทำไมอ่ะสวัสดีค่ะพี่ตามใจ คิดอะไร หรือว่าตำน้ำพริกเออก็คล้ายกันนี่ เอาแบบใกล้จะเสร็จต้องตำที <laughs> ตำทีทีตำทีทีตำไงเออต้องสอนแล้วป้า ปกติไม่ค่อยถนัดตำเท่าไหร่อ่ะ พี่เพิ่งออกโรงพยาบาลเองเป็นอะไรอ่ะพี่เจผมขอตำปูเออได้แซบเลย แซบเลยคืนนี้ เอาสาไม่กล้าไปดูบอลเลย ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กล้าไปดูบอลวะ แหมพี่ทอม ก็รอเราทำรูปไง รูปอะไรก่อน นี่ไงรูปชุดนี้ได้ปะชุดนี้ได้ปะ ไม่กล้าออกห้องนี้แล้วจ้า <laughs> ทำไมถึงไม่กล้าออกห้องนี้อะงง อ่าดีค่ะพี่คิวบีบี สงสัยจะตำแตงครับน้องซอยยิกเลยอะไรตามเขาเรียกซอยยิกเหรอผิดแล้วมั้งสรรพนามผิดแล้ว ใช้นามผิดแล้วคุณคุณ ติดโควิดไม่รู้หรือพลอยกัง ติดหนูดีกว่า ทำรูปให้ผมบ้างจิ เอารูปอะไรอะ แซวแรง แซวถูกทุกคำที่พิมพ์เลย จริงเหรอ อันนี้คือเดานะเนี่ยอันนี้คือเดาอันนี้คือเดา กลัวแล้ว อันนี้คือเดาจริงๆเดาเก่ง ก็เป็นเป็นแบบเป็นผู้หญิงเดาเก่งอะทำไมอะ <laughs> บิวยังอยู่ใช่ป่ะบิว อันนี้พี่มินเลียนนะคะ คุยกับหนูได้นะทุกคน แต่เพิ่งลองใหม่เน็ตเน็ตไม่เสถียร ทำอะไรบิวไม่เห็นคุยกันเลย บิวต้องหัดใจกว้างนะบิว พี่ติดไปนอนโรงพยาบาลตั้งแต่ต้นเดือนเอ้ยเราหายดียังพี่เจสวัสดีค่ะพี่โนอา รูปโปนี่แหละ รูปโป อ๋อเป็นรูปโปเหรอเอาชุดไหนชุดนี้ปะ ชุดนี้ไหม โหเดาซะเป็นประโยชน์เอ้ยจริงเหรอ แต่ว่าหนูเป็นคนแบบเขาเรียกว่าเดาเก่งแบบเป็นอารมณ์แบบมีเซนส์แรง เป็นคนเป็นผู้หญิงมีเซนส์ไงผู้หญิงทุกคนส่วนมากมีเซนส์เอาแบบน้องผมเนี่ย ขออะไรวะขอบึ้มบึ้ม อ๋อ ต้องรอโปรบิกินี่ละมั้งหรือยังไงก่อน หนูต้องดันยังไงอะถึงจะบึ้มขนาดนั้นอะ ไลฟ์รอดูบอลอยู่ปอบเปียกสวัสดีค่ะอ่ะวันนี้บอลอะไรแข่งอะไรอะ หายดีแล้วเพิ่งออกมาวันนี้ ไม่เป็นไรมากใช่ป่ะพี่เจ แบบเชื้อไม่ได้ลงปอดใช่ป่ะพี่เจ พี่เจไปติดมาได้ไงอะชุดนี้ก็เอาอ่าได้งั้นชุดนี้นะ ชุดนี้เดี๋ยวลงไปทำเลย อืมขอบคุณค่ะพี่เก่ง ส่งของขวัญให้หนูได้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะพี่มิว พี่หนุ่มหนูรอพี่หนุ่มเปย์อยู่นะ เอาเดาอย่างเดียวใช่ใช่เดาเดาค่ะพี่ยงยุทธเดา ทำไมหรือพี่ยงยุทธอย่างอื่นขอสามตัวพวกนี้หน่อยครับ มีรุ่นน้องอ่ะน้องที่สนิทชื่อบีมใช่ปะพี่ทอมน่าจะรู้จัก มันบอกว่าอะไรนะสองศูนย์หก ใช่ป่าวะแป๊บหนึ่งดู ตอนแรกขอเลขเด็ดมันเพราะว่ามันเล่นหวยเหมือนกันแล้วจะทำโปรมาทีละห้าสิบปองอ่ะก็ได้ ก็ได้เอาจริงเหรอโปรมิดพื้นหงายท้องเอาจริงเหรอชุดนี้เนี่ยนะ เอาชุดนี้จริงเหรอ พี เอ็น เอ็ม เอ็น หน่อยดิค่ะ เอาชุดนี้จริงใช่ปะ อ๋อเชลซีอะเลสเตอร์ไม่รู้จักรู้จักแต่เชลซีคนสวัสดีค่ะสวัสดี user ที่บินผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะวันนี้รับบทขี้สงสัยนิดนึงอ๋อรับบทขี้สงสัยก็มา ขอบคุณพี่เก่งนะคะคุยกับหนูได้นะทุกคน ตื้อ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  แม่นเปล่า บีมไหนอ๋อ น้องที่สนิทนะคะน้องที่สนิทชื่อน้องบีม น้องบรีมรุ่นน้องนายเอก ทำไมอ่ะถามถึงรุ่นทำไม คนแถวบ้านเป็นแล้วมารับอาหารพี่อ๋อสวัสดี user ทุกคนขอบคุณที่ติดตามมาครับ อืม ดีแล้วพี่เจตอนนี้พี่เจก็แบบมีภูมิคุ้มกันขึ้นเยอะแล้วถูกปะ ก็ลองดูก่อนไงว่าดีไหม อ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะเอาที่พี่ดนนมจะออกนะ ไม่ถึงว่าวิดพื้นหงายท้องเหรอคืออะไรนี่ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่พลทหารหงายท้อง ไม่มีนมอ่ะจะออกได้ไงพุงมันจะออกนะ อืมพุงมันจะออกอืมเป็นคนมีพุงไม่มีนมค่ะ คนอะไรน่ารักจังคะอืมขอบคุณนะคะปากหวานจังผมก็นึกว่าด้านหลังไม่เห็นมีนมเลย ต้องเปิดปะต้องเปิดเลยปะจะได้เห็นสักทีแหม ต้องเปิดแล้วแหละ เอ้ย เดี๋ยวนะพี่โดนเอามากี่เข้ามาในห้องกี่ตัวเนี่ย พี่มิวทำอะไรพี่มิวไม่ไลฟ์หรอ อ่าดีทุกคนนะคะ จะเปิดเพลงแต่ว่าเน็ตเน็ตแย่มากเวอร์สวัสดี user ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเพลงอะเปิดเพลง อี ดี เอ็ม ต่อเนี่ยเราจะได้เต้นไปด้วยคืนนี้ต้องไปให้สุด ไม่แน่เดี๋ยวคืนนี้ลงไปคือแบบปิดไฟเปิดเปิดเพลงเต้นคนเดียวอะไรเงี้ยอารมณ์เนี้ย คือแบบตอนที่ไลฟ์เต้นเมื่อกี้คือมันมันเปิดไฟอะเนาะคือถ้าแบบเต้นจริงมันต้องปิดไฟอะ เดี๋ยวพอลงไปแบบเอออารมณ์ค้างอะไรเงี้ยคือก็เปิดปิดก็คือปิดไฟแล้วก็เต้นไปด้วยอะไรเงี้ย พี่แต่ท้องกลมๆเปิดไปเราต้องเป็นคนเปิดเผย ใน ในห้องใครให้น้องพลอยเปิดกดหนึ่งเปิดอะไรเปิดเปิดอะไร เปิดใจใช่ไหม คุยกันดีกว่าแมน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 คุยกัน คำแหละผมนี่ขยี้เลขหนึ่งเลยครับ ต้องเปิดอกแล้วยกออกอ่ะจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะฮึบ <laughs> จะเปิดนะฮึบ บ้าบ้าปะเนี่ยแต่ละคนใครมันจะบ้าใครจะใครมันจะ เปิดอกคุยกันโอเค พี่โดนขึ้นขึ้นมาคอก่อนหนูเราจะได้เปิดอกคุยกันพร้อมยัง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  <laughs> อะไรเนี่ยนี่มันอยู่ในจุดไหนก่อน ถ้าคน